บรรยากาศที่เห็นตอนนี้ก็กำลังปลูกมันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ตามคำสัญญาครับ จะมารีวิวคลิปปลูกมัน รอบที่แล้วเรา ทำคลิปเตรียมพื้นนะครับรองพื้นโดยการปรับสูตรปุ๋ยใหม่นะครับ เพื่อลดต้นทุนนะครับ แต่ว่าก็อยากให้ดินที่จะ มีสารอาหารสำหรับการเติบโตของพืชนะครับ ก็แปลงนี้นะครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศกันนะครับ ก็ ใช้เป็น จากที่ปลูกปีที่แล้วนะครับหลายพันเนาะแปลงนี้ใช้เป็นห้วยบง60นะครับ จริงๆก็อยากได้ 80 90และพันใหม่แต่มันมีเท่านี้ก็ปลูกเท่านี้ไปก่อนเพราะว่าที่ลอง 89 81นะฮะแล้วก็มันรวมแล้วก็ห้วยบงนี่รู้สึกว่าห้วยบงนี่ตอบโจทย์คือ ไม่ค่อยเน่านะครับ เพราะว่าต้นเขาเหนียวขั้วเขาเหนียวไอหัวมันเหนียวนะครับ แล้วก็ การ รบกวนของพวกแมลงเนี่ยไม่มีการทำลายที่น้อยมากนะครับ ไม่ถึง 1% เลยนะครับ จากที่เก็บข้อมูลมาทั้งปีนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์แป้งสูงมาก แปลงนี้ได้ 28 29% นะครับ มันไม่ครบปีประมาณ 9 เดือน 10 เดือนนะครับ ภาพรวมถือว่าโอเคนะครับ ก็มีเสียหายน้ำท่วมด้านล่างนะครับ ก็ เฉลี่ยแล้วก็ได้ 5 ตันกว่าๆอยู่ ก็ปีนี้ปรับใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันก็ และมีน้องๆบางท่านนะครับ มือใหม่มาทำเกี่ยวกับเกษตรก็ถามว่าเอ๊ะแล้วจะปลูกยังไงฝนฟ้าน้ำลดยังไง เราไม่ได้ใช้น้ำลดนะครับ ไม่มีระบบน้ำก็ใช้น้ำฝนก็พอดีดูพยากรณ์อากาศเอานะครับ รอบที่แล้วพายุฤดูร้อนเข้าฝนตกไปแล้วนะครับ ทีนี้ คาดว่าอีก 2-3 วันมันมีข่าวว่าฝนจะมา ความชื้นในดินพอมีนะครับแล้วก็ ปลูกไปก่อนเลยรอฝน ทีนี้เราจะมีการ ดูยังไงว่าจะปลูกได้ไม่ได้แล้วปลูกช่วงไหนดียังไงนะไปเดี๋ยวไปชมกันแล้วก็ พูดคุยกันไปนะครับ ครับก็ระยะร่องที่ปลูกนี่ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ อันนี้ก็อยู่ประมาณที่ประมาณ1.10 เมตรนะครับ โดยประมาณเนาะ ก็ประมาณนี้ถ้าถี่มากก็ไม่ดีเพราะว่าแสงเข้าไม่ถึงเขา หัวมันจะออกไม่กว้างส่วนระยะต้นก็ อยู่ราวๆ60นะฮะปีนี้ลองไม่ต้องห่างมากนะครับ ทีนี้ถามว่าปลูกช่วงไหนดี แนะนำเป็นต้นปีเลยครับ ถ้าเรา ปลูกช่วงกุมภามีนาช่วงนี้ได้เนาะมันก็จะ เราสามารถควบคุมหญ้านะครับ คือทำรุ่นเนี่ย พอปลูกไปปุ๊บเดี๋ยวมันเข้าหน้าแล้งแน่นอนครับเมษาพฤษภาฝนยังไม่มา ถ้าปลูกก่อนได้ปุ๊บ ฝนมันพอมันเกิดมาเนี่ยหญ้าจะน้อยเรา พ่นยาฆ่าหญ้าแค่ครั้งเดียวพอครับ แล้วก็ กว่าจะเข้าหน้าฝนจริงก็คือมิถุนาเนาะ มิถุนาฝนมานะครับหญ้าตัวมันเนี่ยมันก็จะสูงเท่าหัวเข่าแล้วนะครับ มันก็คุมหญ้าได้แล้วก็ ทำรุ่นพ่นยาฆ่าหญ้าไม่ต้องเยอะ แล้วก็เก็บง่ายนะครับ เพราะว่าพอมันคุมปุ๊บหญ้าก็ไม่ให้เกิดนะครับ อันนี้ก็อีกเป็นอีกเทคนิคหนึ่งคือ มันก็อยู่ที่ลมฟ้าอากาศด้วยนะครับ ถ้าฝนเอื้ออำนวยนะครับ เพราะว่าอันเนี้ย ดูต้องดูดินด้วย มันฝนตกไปรอบนึงมันถือว่ามีความชื้นอยู่ ห้วยบงนี่ รู้สึกว่าจะงอกง่ายนะครับเนี่ยตั้งไว้เนี่ย ประมาณ 3 วันในรากงอกเลยนะครับ เทียบกับ 81 นี่ประมาณ 10 วันนี้เพิ่งจะงอกนะครับ ก็ถือว่างอกเร็วอยู่เนาะอันนี้ จะเริ่มตอนไหนก็ดูสภาพดินอีกทีนึงอีกแปลงหนึ่งก็เดี๋ยวจะไปเก็บข้อมูลให้ดูนะครับ ก็คงจะรีวิวกันทั้งปีครับ ส่วน วิธีตัดก็ถามว่า ตัดแบบไหนดีก็แนะนำเป็นแบบตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ง่ายๆครับใช้เครื่องตัดหญ้าตัดเลยนะครับ ตัดกันอยู่ นะฮะตัดตรงมันก็จะ หัวมันจะออกรอบเนี่ยนะ ถอนหัวจะออกรอบต้นนะฮะตัดตรงแล้วเสียบตรงเนี่ย คือจริงๆตัดเฉียงก็ได้นะฮะถ้าปลูกเฉียงได้มันก็จะดก ครับ ไปชมบรรยากาศกันทีนึงนู่นคนตัดอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ที่บ้านก็ปลูกเหมากันนะครับไร่ละ300 กว่า400นะครับ ก็ จะรีวิวให้ดูประมาณนี้นะครับ ก็ใครปลูกแบบไหนมีเทคนิคดีๆยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับ มาแบ่งปันกันนะครับ เป็นแหล่งข้อมูลให้สำหรับเกษตรกรมือใหม่นะครับ มา ศึกษาความรู้กัน ก็อย่าลืม กดติดตามมานะครับ เดี๋ยวตั้มจะ เก็บข้อมูลรีวิวให้ดูเรื่อยๆ เป็นช่วงๆไปนะครับ ข้างๆนี่ก็เป็นป่าถั่วนะครับป่าถั่วที่ ปลูกซ้ำจากแตงนะครับ ตอนนี้เราก็ปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามพยากรณ์อากาศเลย แม่นมากๆนะครับ ปลูกเสร็จยังไม่ถึงชั่วโมงฝนตกแล้วครับ ตอนนี้ฝนตกมาที่เรียบร้อยแล้ว เกิด 100% นะครับนะก็ส่วนหนึ่งเนาะมันอีสานเราก็จะประมาณนี้นะครับ อาศัย การดูพยากรณ์อากาศนะฮะดู ฝนฟ้าเป็นช่วงๆเอาเนาะปลูกก่อนได้มันก็ดีโตไวนะครับ อายุมันได้เยอะ นะครับ ก็หัวใหญ่เยอะนะฮะการคุมหญ้าก็ง่ายอย่างที่บอกนะครับ ก็อย่าลืมกันนะครับก็ เดี๋ยวจะอัปเดตคลิปให้ชมเรื่อยๆนะครับ ก็กดติดตามกันนะครับ วันนี้ก็ฝนเริ่มมาแล้วนะฮะขอบคุณสำหรับการรับชมมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะ อัปเดตคลิป ต่อไปให้ดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมมากครับ สวัสดีครับ